สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหม่ชื่อตอนนะคะ โหดมาก ทักษิณฮุนเซนตายชาติสงบนะคะ ถ้าเรามาดูอดีตนายกทักษิณที่เรือนจำกลางคลองเปรมในวันนี้ที่ทางคุณอิงเนี่ยได้ไปเยี่ยมนะคะพร้อมกับสามีก็ได้เปิดเผยว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ยังมีปัญหาสุขภาพนะคะมีเรื่องความดันมีความเครียดแล้วก็เล่าให้ฟังว่าก็ชวนคุยเรื่องของหลานนะคะ ก็จะเรียนที่ไหนดีก็ว่ากันไปไม่ได้มีการหารือประเทศเพื่อนบ้านอ่าก็พยายามจะปลีกหลีกตัวจากสถานการณ์ณขณะนี้ที่ชายแดนมันร้อนแรงอยู่ พูดถึงประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแน่นอนหลายคนก็จับตาดูว่าฮุนเซนจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็น่าจะหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วเหมือนกันนะคะเห็น เอฟ สิบหก นี่เตรียมจะจัดการเขาก็จัดการไปไปหลายส่วนแล้วนะคะสำหรับคาสิโนที่ถือว่าเป็นฐานลับของเขมรก็พังยับกันไปหลายจุดเลยทีเดียวฮุนเซนตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงวาระแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ อืม
นะพบกันในวันนี้ ก็อย่าลืมนะคะปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อ๋อแน่แน่นอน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 
อ่า
แล้วก็แล้วก็อย่าลืมครับช่วยซื้อที่ดินให้หน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> ซื้อที่ดินให้หน่อย ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัด เชียงใหม่ นะครับน้ำไม่ท่วม
อืม
ตอนนี้เห็นไหมผมบอกไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาที่ดินที่เชียงใหม่ทางเหนือนี่ ดีดตัวขึ้นสูงเร็วมาก
อืม
รีบไปจับจองใครจะซื้อยกแปลงผมก็ยินดีครับผมไม่ต้อง ยุ่งยาก นะใครจะซื้อร้อยวาสองร้อยวาสี่ร้อยวาก็ว่ามานะครับจัดการให้ได้หมดที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะครับ
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า เพราะว่า ถนนหนทางสะดวกครับใกล้สนามบิน ไม่เกินยี่สิบนาที นะ
ค่ะ
อะไรใกล้โรงพยาบาลใกล้ศูนย์การค้าแล้วก็ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าและมีข่าวฝากด้วย
อ่าใช่แล้วค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะทางคณะรวมพลังแผ่นดินเนี่ยเขาจัดงานแนวหลังสู่แนวหน้านะคะงานก็จะเริ่มกันตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปเลยก็มากันได้ที่พีซทีวีแห่งนี้รวมไปถึงสามารถที่จะร่วมบริจาคสมทบทุนนะคะในการที่จะมา ช่วยเหลือใช่ไหมคะพี่หมู
อืม
อ่าช่วยเหลือ เกี่ยวกับ
เนี่ยครับใครจะร่วมบริจาคใครจะนำสิ่งของมาบริจาคอาหารแห้งอะไรตรงนี้
อ๋อ เพราะเดี๋ยวเขาจะ
เออ
จะเอาแนวหน้าตรงเนี้ยไปสู่
เออไปสู่
เอ๊ะเราเป็นแนวหลังสิเออเอาแนวหลังตรงเนี้ยไปสู่แนวหน้านะคะ
แนวหลัง เออ
ได้ที่บัญชีธนาคารทหารไทย
ท่าน ถ้าใครไม่สะดวกมาด้วยก็จะโอนเป็นเงินก็ได้นะฮะ
อืมค่ะ เก้าสองสี่ เจ็ดแปดห้า สามศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ
เออนะของคณะหลอมรวมเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืมคณะรวมพลังแผ่นดิน
ธนาคาร ทหารไทย
ทหารไทย
นะครับที่เลขบัญชี เก้า สอง สี่ เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด
อืม
เริ่มตั้งแต่เที่ยงของวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ถนนเขาเรียกว่าเราอยู่ที่ถนนรามอินทราสี่สิบ
อ่ารามอินทรา
ซอยสี่สิบซอยใหญ่
ใช่ใช่ซอยรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบสามทับหนึ่ง
แยกสามสิบสามทับหนึ่งเอาเป็นว่าจากนี้นะครับช่วยกันนะครับเป็น
ค่ะ
เอ่อ พอ
เป็นกำลังใจให้กับแก่กันและกันนะเนาะ
เอ่อ
ตอนนี้ทหารก็เสียไปเก้าคนแล้วนะคะ
พอเห็น เห็นเห็นข่าวสำหรับรับฟังข่าวและฟังแถลงการของกลุ่มรวมพลังของคุณจตุพรคุณทนายนกเขาเนี่ยนะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูแล้ว สงครามนี่ยังไม่ยุติง่ายๆก็อย่าเรียกว่าสงครามยังไม่ได้นะ
อื ม
เป็นการปะทะการสู้รบกันก็เอาละแต่
อืมสู้รบก็แล้วกัน
เออแต่สงครามสู้รบก็เหมือนกัน
อืม
แต่เห็นหัวข้อแล้วเออมันจริงอย่างที่เขาว่าจริงๆนะ
ค่ะ
นั่นไง
ทักษิณ-ฮุนเซนตายชาติสงบเนี่ยนะคะ
นั่นแหละมันมันต้องอย่างนั้นจริงๆมันต้องอย่างนั้นจริงๆมันต้องให้ทักษิณตายฮุนเซนตายแต่ปัญหาสองคนนี้ใครจะตายก่อนตายหลังอีกอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยถ้าสองคนนี้ตายแล้วลงว่าชาติสงบทั้งสองชาติอ่ะ นะ
โอ้ย ฮุนเซนเนี่ยคนน่าจะอยากให้ตายร้อยทั้งร้อยอ่ะ
นั่นแหละ
แต่ว่าคุณทักษิณนี่เขาก็มี เอฟ ซี ของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ก็เอฟซี คือคือเราก็ไม่ได้ว่าว่าใครจะแช่งให้ใครตายนะนะแต่ถ้าสองคนนี้ไม่อยู่ซะแล้วน่ะแผ่นดินนี้ก็จะได้สงบกันสักที
อืม
ต้นสายปลายเหตุก็เป็นความขัดแย้ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ความขัดแย้งถ้ามองมองดูให้ ไม่ต้องลึกมากฮะเรื่อง หุ้น นะ หุ้นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องบ่อนการพนันเรื่องคาสิโน
อืม อืม
นะฮะแล้วก็เรื่อง ทำนู่นทำนี่ หลายเรื่องแหละพูดง่ายๆเรื่องเงินคริปโต
อืม
ที่รัฐบาลจะมาใช้และเปิดบ่อนเสรี
ค่ะ อืม
อะไรต่างๆเนี้ยแล้วก็ หุ้นน้ำมัน
บางจาก
บางจาก สังเกตไหมล่ะ คุณพิชัยชุนน่ะ
ชุนหวชิระ
คุณพิชัยเนี่ยแกเป็นประธานบางจากมานานโขนะ
อ
นะแกเป็นื
ม
แล้ววันวันดีคืนดีแกก็ได้รับการเรียกตัว ให้ทักษิณสั่งให้มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งขณะนั้นเศรษฐานั่งอยู่นะ
อื
เศรษฐาเนี่ยนายกเศรษ
ม ตอนนั้นเป็นนายกอยู่
ฐาควบคลัง แล้วก็ให้ชุนนี่มา
ค่ะ
พิชัยชุนเนี่ยมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการการคลังเพื่อที่จะทำทำเรื่องหุ้น หุ้น บไอ
อืม
ปิดไอเนี่ยบางจากแล้วก็เงินคริปโต
บางจาก อือฮึ
แล้วก็บ่อนการพนัน
อืม
บ่อนการพนันเนี่ยจะเป็นพันไร่ร้อยไร่อะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะที่สำคัญก็คือ
อ่า
กลไกในบ่อนก็คือการ
คาสิโน
คาสิโนบ่อนบ่อนบ่อนคอมพิวเตอร์
อืมออนออนเว็บพนันออนไลน์
บ่อนที่เล่นกันในทาง เว็บพนันออนไลน์เว็บสแกมเมอร์ขอให้มันมีที่ตั้งถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
และต่อไปถ้ามันมีบ่อนการพนันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย ตลาดหุ้นตลาดหุ้นพังที่หายไปพวงหมดอะ
อ้าวเหรอคะ
ทั้งทั้งประเทศไทยและภูมิภาคด้วย เพราะมันมันคริปโต
อืม อืม
ผันเงินไปคริปโตสังเกตไหมล่ะเขมรแต่ละเดือนแต่ละเดือนเมื่อก่อนปกติเนี่ยซื้อทองคำผ่านไทยเนี่ยผ่านไทยนะ
ค่ะ
เดือนละประมาณหมื่นล้าน
อืม
หมื่นล้านบาทเป็นเรื่องปกติเป็นการซื้อขายของตลาดสมาคมผู้ค้าทองระหว่างประเทศระหว่างภูมิภาคเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แต่ระยะหลังเนี่ย ฮุนเซนชักระแหงแคลงใจคุณทักษิณ
อืม อ๋อ โอ้
ซึ่งตอนนั้นยังความไม่ปรากฏชัดเจน ฮุนเซนก็เลยสั่งสมัครพรรคพวกมิตรสหาย
ค่ะ
พ่อค้าคหบดีอะไรต่างๆที่ลงทุนร่วมแรงกันไว้เนี่ยนะ
อืม
ให้ ขยัน กวาดซื้อทองคำในแต่ละเดือนเพิ่มจากหนึ่งหมื่นเป็นแสนล้าน เวลาติดต่อกัน
เออ
เป็นปี
ใช่ ตอนนั้นก็ตกอกตกใจกันอยู่นะคะว่า
เป็นปี
เฮ้ย
อ่า
ทำไมทองมันไหลไปเขมรเยอะขนาดนั้น
ใช่ ทีนี้ไอ้ ปั๊มบางจาก
บางจาก
มีปัญหา การเคลียร์หุ้นการเคลียร์อะไรไม่ลงตัว
อืม
ความขัดแย้งระหว่างทักษิณ กะ ฮุนเซนก็เลยปะทุ และที่สำคัญทักษิณจะ
อืม
ให้ มีบ่อนคาสิโนในเมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายเป็นบ่อนคาสิโนแบบลาสเวกัส
อ่า ที่เขาเรียกว่า
แบบ
Entertainment Complex
เออหรูเลยหรูเลยแหละพูดเลยงานหรูว่าเกนติ้งของ มาเลหรือของอะไรก็แล้วแต่เลยนะ
สิงคโปร์ อืม
หรูเลย ตัดทางนำมาหาได้และที่สำคัญคือ เงินคริปโต
อ่า
แปลง ต่อไปขุมขุมเทาต่างๆพวกเทาพวกดำพวกอะไรต่างๆเลยแดงแดงอะไรก็ ก็จะมาฟอกในบ่อนเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
ในบ่อนเนี่ย
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เปลี่ยนเป็นเป็นเงินคริปโตก็เปรียบเทียบเหมือนคนปากใต้น้องแอนคนปากใต้เนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าจะมีเงินไม่ถูกต้องไปขายยามายาบ้ายาอียาเลยเข้ามาเนี่ย ไปนครไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เข้าบ่อนวัวชนเนี่ย
อือฮึ
ที่เขาชนชนวัวกันน่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นบ่อนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อ
เข้าใจไหม แล้วก็พอไปเสร็จปุ๊บก็หิ้วเงินมายี่สิบล้านอ่ะกูได้ชนะการพนันจากบ่อนวัวชน
อืม
เข้าใจไหมน้องแอน
อืม ค่ะ
ก็ลักษณะเดียวก็คือ ขาย ยาบ้าเสร็จปุ๊บกูจะฟอกเงินยังไงเข้าไปที่บ่อนวัวชนไปเล่นนะคู่สองคู่ก้องแก้งก้องแก้งเขาบอกหิ้วเงินกลับมากูชนะบ่อน
อือฮึ
ชนะวัวชนมายี่สิบล้านบาทก็เหมือนกัน
อืม
เข้าบ่อนคาสิโนทักษิณที่ถูกต้องตามกฎหมาย ฟอกเงินเสร็จเข้าคริปโต
อือฮึ อืม
แล้วระบบเงินไม่เจ๊งอ่ะทีนี้อย่าลืมว่า ฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อ
อืม สแกมเมอร์เหรอคะ
สแกมเมอร์
อืม
ฮุนเซนเนี่ยมีเงินมีเงินส่วนตัวในครอบครัวเนี่ยนะ
ค่ะ
มากกว่าเงินงบประมาณของประเทศกัมพูชารวมกันสิบปี
โอ้โฮ
เข้าใจไหม รวมกันสิบปีนะ
ขนาดนั้นเลยเลยเหรอคะ
เข้าใจไหม ตอนนี้
โอ้
กัมพูชา ฮุนเซนเนี่ยแก เป็นไงแกไม่มีเงินบาทนะแกมีเงินดอลลาร์อ่ายูโร
มีแต่ดอลลาร์ โอ
อ่าเงินปอ
้ โอ้โฮ
เงินหยวนทั้งนั้นแหละ
โอ้
<laughs> เออ
ของเขาใช้สกุลอะไรนะเรียล
สี่สิบปีนะอย่าลืมสี่สิบปีนะการครองอำนาจของฮุนเซนทีนี้ทักษิณกับฮุนเซนมันแตกหักกันตรงนี้ คือคนรวยต่อคนรวยเวลานี้คนเขาตั้งคำถามว่าระหว่างทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยใครรวยกว่ากัน พอทักษิณไปอยู่ประเทศไหนก็ไปปั่นหุ้นไปขายซื้อนู่นขายนี่ซื้อนู่นขายนี่ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเป็นเงินเป็นเป็นลูกกี่แสนล้านเหมือนกันแต่มาขัดกันในเรื่องตรงนี้ที่
อืม
จำได้ไหม ทรัพย์ในดินทรัพย์ในน้ำเราก็ขุดๆมาแบ่งขายกันนะ
อืม ห้าสิบห้าสิบ
ก็เห็นไหมพี่น้องเห็นยังนี่คือความ จุดที่มันแตกหักนี่คือเสี่ยง อย่างเดียวนะที่มีจุดให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนมาถึงหลานอิงไง เห็นไหมหลานอิงไงก็ก็เนี่ย
อืม
คุณเซนเขาเขาเขาครองอำนาจมาสี่สิบปีเขาไม่โง่ที่อยากจะทำสงครามหรอก
อืมใช่ไหมคะ
เข้าใจไหม สี่สิบปีเขา
เออ เหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองไหม
เขาทุบพวกเข้าตัวเองแต่ปัญหาก็คือว่าขัดแย้งกันอย่างหนักอย่างมหาศาล อย่างมหาศาลนะก็คือ
อืม
ทักษิณ-ฮุนเซนเลยแต่ปัญหาว่าเขาถึงเขาเขาถึงบอกว่าถ้าทักษิณไม่ตายฮุนเซนไม่ตายเนี่ย
อือฮึ อืมใครตายคะ
ใครตายทีเนี้ยประชาชนตายนั่นไงนี่ข่าวแว่วๆเลยทัก
อืม
ฮุนเซนไปเมืองจีนหนีไปเมืองจงเมืองจีน ก็ไม่ชัดฮุนเซนมันจะหนีจำบ้าอะไร ใช่ไหมแต่คนที่หนีทิ้งประชาชนคนเขมรไปแล้วคือ
อืม
นรุดมอะไรน่ะ
อ๋อเจ้าอะเหรอคะ
เออ ไปอยู่ไปรักษาตัวแถวฝรั่งเศสอะไรไปนู่นน่ะไปก่อนหน้านี้แล้ว เห็นเนี่ยเนี่ยแต่เพราะฉะนั้นคนไทย
อ๋อ
พึงรู้ไว้เถอะว่าจุดจำนวนสำคัญของความไม่สงบเนี่ยมันเกิดจากบุคคลเพียงสองคนเท่านั้นเพียงสองสกุล
อื
และนี่วันดีคืนนี้จะให้ลูกสาวลูกชายเจ๊แดงมาเป็นนายกอีกบ้านเมืองใหญ่ให้ชิบหายไปกว่านี้เลยขอร้องเธอเจ๊ขอร้อง
ม
พอแค่นี้ก่อนแล้ว
อืม
หยุดแค่นี้ให้ทักษิณกับกับฮุนเซนตายไปได้ดีกว่าบ้านเมืองจะได้สงบ ยุติกันทันที
นะแต่เราเนี่ยเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดีพืชโตเร็วต้นสมบูรณ์ใบเขียวสวยผลไม้ติดลูกเยอะลูกใหญ่ผิวสวยรสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่มันหัวโตน้ำยางเยอะเปอร์เซ็นต์ยางสูงข้าวรวงใหญ่เม็ดสวยน้ำหนักดีขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อราลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยดีจริงๆนะคะอยากให้ได้ลองกันจะได้รู้ว่าดีอย่างไรคือพอดินเราดีแล้วเนี่ยค่ะต้นก็จะโตเร็วพืชมันก็จะแข็งแรงนะคะซึ่งปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ช่วยเสริมกันไปเนี่ยมันก็จะช่วยไอ้ที่เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมันก็จะช่วยแบบชะล้างออกไปได้ด้วยใช่ไหมคะพี่หมูคะ
ใช่ดึงดึงดึงปุ๋ยเดิมจากใต้ดินมาใช้
อืม
พืชเอาว่าผลผลิตออกมา ดกดกเลยนะ
อย่างพวกยางก็คือน้ำยางนี่เยอะเลยใช่ไหม
อืม เออ นั่นแหละเออ ข้าวข้าวเมื่อก่อนท่านหนึ่งไร่ปลูกได้ไม่ถึงเกวียน
อือฮึ
น้ำหนักไม่ถึงเกวียนนะที่เกี่ยวเกี่ยวแล้วนะแต่พอใช้ปุ๋ยนี่ได้ถึงแปดร้อยกิโลถึง
อืม
หนึ่งพันสองร้อย กิโล
โอ
เกวียนกว่า
้
นี่ความปรากฏมาแล้วเอาเถอะพี่น้องช่วยกัน
นี่ อยากให้ลองกันนะคะ
อยากให้เรา คนที่ใช้แล้วขอความที่บอกเพื่อนเพื่อนบ้านด้วย
เออใช้แล้วก็ชอบแบบเก็บเงียบ
เออเออ ฉีกฉลากทิ้งด้วยอีกต่างหากไม่ไม่ใครรู้เอาเถอะแบ่งๆกันไปใช้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็นะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปที่พีทีวีนะครับซอยรามอินทราสี่สิบแยก
ไม่บอกใคร แยกสามสิบสามทับหนึ่ง
สาม แยกสามสิบสามทับหนึ่งมาเจอกันได้นะครับมีวงหงาคาราวานและมีศิลปินอีกมากมายมีนักปราศัยมีนักเยอะแยะนะครับมาพบหน้าค่าตากันใครที่เอาผ้าห่มผ้าห่มนะอาหารแห้งอะไรมามาร่วมบริจาคกันที่นี่ก็ได้นะครับนะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกจะโอนเป็นเงินก็มาได้ในบัญชีคณะหลอมรวมนี้ที่ธนาคารทหารไทยเบอร์เท่าไหร่นั่นไง
เก้าสองสี่เจ็ดแปดห้าสามศูนย์เก้าเจ็ด
นะครับเก้าสองสี่เจ็ดแปดห้าสามศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเอาเอาเอาตามนี้นะครับเชิญแล้ววันอาทิตย์เจอกันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมครับใครบอกแล้วไง พี่น้องครับราคาที่ดินที่เชียงใหม่ดีดตัวสูงขึ้นอย่างเร็วมากนะเพราะว่าน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมที่นู่นน้ำท่วมที่นี่อยุธยาน้ำท่วมที่เต็มไปหมดคนก็เลยหนีไปอยู่เห็นไหมสองวันที่แล้วน้ำทะเลหนุนสมุทรปราการท่วม <laughs> มันชี้สัญญาณให้เห็นรีบๆนะครับไปจับจองที่ของผมกันได้นะครับที่อำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับใกล้สนามบินยี่สิบนาทีใกล้กับโรงพยาบาลใกล้ศูนย์การค้าไปมาสะดวกนะครับถนนหนทางอากาศดี เอาเป็นว่าดี ไปไปช่วยกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะรวมไปถึงปุ๋ยตาหมูไม่กลัวน้ำร้อนแปดแปดแปดยังมีอยู่นะคะ
เออ อืมมีมีอยู่ครับราคา
แถมของแถมเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชให้อีกสิบซองอาหารเสริมเอ้ยของแถมเนี่ยมูลค่าห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะโทรมาได้เลยที่ศูนย์
เออ อืม อืม
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้าห้า
ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าแต่นี่ว่าว่ากันต่อใครจะเป็นจะตายไม่รู้ ผมบอกให้ฟังคนมันจะใกล้จะตายเนี่ย อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์โพดผลอะไรหรอก นะ ไม่เกิดประโยชน์โพดผลอะไรหรอก ถึงจะเข้าวัดไปอมโบสถ์หรือไปเวียนโบสถ์อะไรก็ไม่เกิดประโยชน์โพดผลเพราะกรรมมันมาถึงแล้ว เห็นไม่เห็นล่ะนี่ขนาดแม่ตายแท้ๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังไม่มีโอกาสได้มาเผาศพเลยยกตัวอย่างเห็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย
อืม
เห็นเนี่ยหนีเลยอ่ะ
โอ
เห็นไหม้ล่ะพี่น้อง
ที่เราเห็นคดีเงียบๆเนี่ย
บาปบาปกรรมนี่มันมันชี้เห็นมัน มันตรอมใจหนักนะ
อืม
ลูกไปหาอะไรก็เลยไม่คุยการบ้านการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย มันรอความตาย ทักษิณแกรอความตาย รอความตายนู่นไอ้ฮุนเซนมันก็รอรอ
รอระเบิดลง
รอรอทำยังไงให้ให้ทองคูที่ทองคำที่สะสมไว้ปลอดภัย
ต้องขุดอุโมงค์แล้วไหมพี่หมู
ต้องขุดอุโมงค์ขุดอุโมงค์อะไรที่ปาถะ ก็คิดดวงทรัพย์สินเงินทองของตระกูลฮุนเซนเนี่ย มีมากกว่ามีมากกว่า งบประมาณประเทศสิบปีอ่ะทีนี้คำถามอ่ะถ้าทักษิณออกมาจากคุกเนี่ยนะแต่รู้แล้วล่ะคำสั่งยาวรับแล้วก็รับไม่มากแล้วแหละเวลาเนี้ย
อืม อืม
<laughs> ให้อยู่ยาวอยู่จนตรอมใจตายจะตายก็ตายไม่ได้
โอ้
เข้าใจไหมเวลาเนี้ยจะตายก็ตายไม่ได้จะผูกคอตายก็ผูกคอตายไม่ได้เพราะว่ามีเจ้าที่ผู้ช่วยสัตดีไอ้พัสดีนะผู้ช่วยผู้คุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะเอาไปว่าคงไม่ถึงกับอยู่ห้องใต้บันไดผู้ผู้บัญชาการเรือนจำหรอกแต่ว่านอนอยู่อย่างสบายแต่ว่าถึงอยู่ยังสบายก็อยู่ในคุกออกมาเมื่อไรทักษิณก็ยังคิดมาก เฮ้ยกูกับฮุนเซนเนี่ยใครเป็นเจ้าพ่อใหญ่แห่งวงการสแกมเมอร์กันแน่
อ้าว
พี่น้องไปอ่านดูในหนังสือของสิงคโปร์หน่อยดิเขาเป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม
ในเว็บอะไรไม่จำไม่ได้ ก็ชี้เห็นชัดเลยเงินเส้นทางเงินมาจากไหนไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครยังไงยังไงนะเขายกให้ คุณทักษิณน่ะ
อืม
เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์แห่งภูมิภาคนะ
โอ
น้องแอ้น
นึกว่าเป็นฮุนเซนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห
คุณเซนแกก็อยู่ในกรอบของแกแค่นั้นทักษิณแกไปทั่วโลกไปไปประเทศนี้ไปขายทรัพย์สมบัตินั้นนั้นซื้ออันนี้ ผ่องอันนี้หมุนอันนี้ ปั่นอันนี้ แกไม่รู้แกซุกแกซ่อนอะไรไว้ตรงไหนเยอะแยะนะแกซุกเหมือนกับแกซุกกิ๊กอ่ะ
อืม
<laughs> แกซุกทรัพย์สมบัติไว้เนี่ย แกตายไปเนี่ยลูกหลานไม่รู้นะบางทีเนี่ยลูกเมียไม่รู้เหมือนกับแกซุกกิ๊กไว้อะซุก
โอ้ยแต่แต่ซุกกิ๊กนี่รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็ เขารู้กันในบ้านในเมืองแล้ว นะบางที ซุกสัตว์เลี้ยงอีกอ่ะ
มีมีสัตว์เลี้ยงใหม่อีกเหรอ
มีสัตว์เลี้ยงใหม่มีผลไม้ใหม่ลิ้นจี
อ๋อ
เอ อลิ้นจีไอ้นัก
บ้าใครจะไปชื่อลิ้นจี่พี่หมู
ไอ้ มีจีลิ้นจีน้องลิ้นจี
<laughs> น้องลิ้นจี่
เออไอ้นักการเมืองอาวุโสคนหนึ่งที่ไปประลอก ปะลำบอลแล้วจะขอตำแหน่งใช่ไหมผมจ่ายเงินท่านนี้ผมต้องได้แล้วทีนี้นี่
อ่า อืม
ไปหาถึงคุกแล้วก็เอา
เอาลิ้นจี่ไปฝากเหรอ
เอาผลไม้ลิ้นจีนะ
โอ้
ผลไม้ลิ้นจีจากสมุทรสงครามนะ
โอ
เออเออเอ้ อ เออไปฝากถึงประตูคุกอ่ะให้เห็น น่ากินนะลูกอวบลิ้นจีจักรพรรดิ
โอ้ลิ้นจี่จักรพรรดิเลยนะ
อ่าแต่ ตอนแพ้คนขนแมวไปพักหนึ่งไง
เออ
แกแพ้ขนแมวไปพักหนึ่ง
ก็แมวแมวหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอคะขายกรงไปแล้ว
แมวมันขายกรงหนี <laughs> ขายขายเครื่องประดับตุ้มหู
<laughs>
สร้อยข้อเท้าข้อตีนกองคอแว่นตาอะไรโบเบอร์ขายทิ้งหมดแล้ว
อ่า
แมวไปหาผัวใหม่แล้ว
เออ
เออทิ้งทิ้ง
เลยต้องมากินผลไม้ดูแลสุขภาพแทนนะ
ต้องต้องกินเพื่อรักษาสุขภาพต้องกินน้ำฉ่ำๆ <laughs> ลิ้นจี่จักรพรรดิและ
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้นักการเมืองหน้าง่วยตัวนี้ก็โหมากจ้างคัดสรรลูกอวบอุ้มเออผมก็ไม่ได้ถามนะแอปเปิ้ลปล่อยไว้มันร่วงเล่นหน้าใต้โคลนเหรอ <laughs> ไม่ได้ถามแต่ที่รู้ๆนี่คือคือ พวกพัฒดีก็ไล่ฟังเพราะพี่เคยไปช่วยราชการอยู่ที่นั่นบ่อยก็เลยได้รู้จักคุ้นเคยพวกนั้นเนี่ยทักษิณเนี่ยแก แกซ่อนทรัพย์สมบัติไปทั่วโลกเนี่ยนะ เหมือนกับแกซ่อนกิ๊กไว้เพราะนั้นคนเลยก็ตั้งคำถาม อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้แล้วแต่ขอให้เราร่วมกันรักชาติบ้านเมืองวันอาทิตย์เรามาเจอกันแล้วก็นะ ผมว่าไม่ทักษิณก็ฮุนเซนเนี่ยตายก่อนหรือตายหลังก็ช่างมันเถอะแต่ขอให้ตายพร้อมๆกันหรือใกล้ๆเคียงกันนะนะ
อืม
เอออย่างน้อยๆก็ยังมีลูกเต้าแต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าส่งลูกเจ๊แดงมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะเว้ยเฮ้ยจริงๆแค่นี้ก็พอได้แล้วเธอพอเถอะ
ค่ะ
นะเจ๊นะ
อืมแต่ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนโทรกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นี่โอ้โหรับสายกันแทบจะไม่แล้วนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า แปด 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 แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับที่ดินด้วยนะครับเชียงใหม่ครับผมบอกแล้วที่ดินตอนนี้ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นจริงๆครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ผมของผมเองเนี่ยนะครับมาช่วยกันซื้อตั้งแปลงก็ได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยถ้าใครจะซื้อไปจัดสรรหมู่บ้านจัดสรรก็ซื้อไปเถอะครับนะครับ เราอยู่ด้วยแล้วก็ เนี่ยวันอาทิตย์นี้เรามาเจอกันที่พีทีวีเนี่ยนะครับ พบกับนางหาคาราวานพบกับศิลปินมากมาย นะครับร่วมร่วมกันแนวหลัง
ค่ะ นะ
สู่แนวหน้า
หรือแนวหน้าสู่แนวหลังนะ
แล้วแต่
เดี๋ยวดูก่อน
แนวหลังสู่แนวหน้า
เออใช่ถูกถูกถูกโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน
เออนะ นะตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุลนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ